ชาวเมียนถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยนะครับและมีภูมิปัญญาในการทำเครื่องประดับเงินโดยชุมชนเมียนที่บ้านคลองเตยอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรถือว่าเป็นแหล่งผลิตเครื่องเงินที่มีชื่อเสียงและพยายามทำให้หัตถกรรมเครื่องเงินของชนเผ่าเมียนมีความยั่งยืนแต่ว่าพวกเขาก็ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมไปติดตามมุมมองของนักข่าวพลเมืองนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกครับ
ชาวเมียน กลุ่มชาติพันธุ์ที่ย้ายถิ่นฐานมาจากประเทศจีน มายังตอนเหนือของไทย รวมถึงที่บ้านคลองเตย อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร พวกเขาได้นำภูมิปัญญาการทำเครื่องเงินติดตัวมาด้วย จนได้รับการยอมรับในหมู่ชนเผ่าว่า ฝีมือการทำเครื่องประดับเงินของชาวเมียนประณีตสวยงาม ด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้วิถีชีวิตของคนที่นี่เปลี่ยนแปลง แต่คนเมียนที่บ้านคลองเตย อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรได้พยายามปรับตัวเพื่อให้ภูมิปัญญาการทำเครื่องเงินของพวกเขายังคงอยู่โดยการตั้งกลุ่มหัตถกรรมเครื่องเงินชุมชนเพื่อพัฒนาอาชีพและถ่ายทอดความรู้ให้คนรุ่นลูก
ผมย้ายมา ที่คลองเตยคลองลานเนี่ยปีหนึ่งเจ็ดครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เลยแนะนำให้ตั้งเป็นกลุ่ม แล้วตั้งเป็นกลุ่มเข้ามาเนี่ยก็ผลิตของคนไทยมั่งคนชาวเขามั่งคราวนี้ก็มาใส่ เดี๋ยวนี้ก็มี มีหลายคนนะหนุ่มๆสาวๆเขาก็หัดทำกันก็เขาก็เป็นยึดเป็นอาชีพหลักก็มี จริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ลูกหลานเราเนี่ยก็สืบทอดต่อไป
พิพัฒน์ วิริยาธิกุล ช่างทำเครื่องเงินเชื่อว่าในอนาคตหัตถกรรมเครื่องเงินยังคงต้องมีอยู่ต่อไป เพราะเป็นภูมิปัญญาที่ถือว่าอยู่คู่และติดตัวชาวเมียนมาตั้งแต่อดีต และอีกทั้งยังต้องใช้และสวมใส่เครื่องเงินในพิธีกรรมต่างๆอีกด้วย
มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็น ชาติพันธุ์เขา ว่าเขาโอเคถ้าเกิดว่าใส่อย่างนี้แล้วปุ๊บดำเนินชีวิตในรูปแบบนี้ก็คือยังเป็นตัวตนของเขาอยู่อย่างเงี้ยครับงานตรงนี้ครับผมในอนาคตเนี่ยยังอยู่แน่นอนครับผมเพราะว่า บุคคลแต่ละคนถือว่ากลุ่มชนเผ่าต่างๆเหล่านี้ก็ยังใช้ เครื่องเงินเหล่านี้อยู่อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ บุคคลที่จะทำเนี่ยก็คือในแต่รุ่นแต่รุ่นเนี่ยคือ เขายังมีเด็กที่มาสืบต่ออยู่เรื่อยๆ
แต่อีกมุมหนึ่ง ลูกหลานชาวเมียนจำนวนไม่น้อย ที่แม้พวกเขาจะยังช่วยพ่อแม่สืบทอดการทำหัตถกรรมเครื่องเงินอยู่ แต่ก็มองว่าการทำเครื่องเงินเป็นเพียงตัวเลือกหนึ่งในอนาคต พวกเขาก็อยากประกอบอาชีพอื่นตามความถนัดของตนก่อนอีกด้วยเช่นกัน
เด็กคนอื่นหรือเพื่อนผมยังมีคนทำอยู่ครับ ช่วยปั๊มเงินกับตัดครับ ยังครับดูงานอื่นก่อนงานนี้เป็นสำงานนี้เป็นงานสำรองครับ
งานหัตถกรรมเครื่องเงินของชุมชนบ้านคลองเตยจะยั่งยืนต่อไปในอนาคตหรือไม่ ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่การถ่ายทอดภูมิปัญญาให้คนเมียนรุ่นใหม่ ให้มีฝีมือในการสืบสานการตีเครื่องเงินตามแบบฉบับของชาวเมียน และมีวิถีชีวิตที่ปรับตัวให้สอดคล้องกับยุคสมัย เพื่อให้ภูมิปัญญาดั้งเดิมยังคงมีอยู่ได้ตามความคาดหวังของชาวเมียน ในชุมชนบ้านคลองเตยต่อไป นักข่าวพลเมือง นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก รายงาน